สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้มีคำศัพท์มาฝากทุกๆคนนะคะ เกี่ยวกับการเจ็บป่วย เพราะว่าบางทีเราเจ็บป่วยแบบนี้ทำไมอีกคนนึงใช้คำศัพท์แบบนี้ อีกคนนึงทำไมพูดแบบนี้ วันนี้ครูมีคำศัพท์ง่ายๆ มาให้ทุกคนได้ฝึกกันค่ะ คำศัพท์เหล่านี้ก็คือ vondt i hodet vondt i hodet ก็คือ ปวดหัวนะคะ ปกตินะคะ คือเราจะพูดหรือว่าเราเรียนที่โรงเรียนว่า Jeg har vondt i hodet Jeg har vondt i hodet ก็คือฉันปวดหัว แต่บางคนใช้คำนี้นะคะ คือ hodepine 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 ก็คือฉันปวดหัวเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือ vondt i hodet เหมือนกัน เพราะฉะนั้น vondt i hodet ก็เท่ากับนะคะ ก็ใช้เหมือนกับ hodepine ก็ jeg har hodepine อย่างเงี้ยนะคะ jeg har hodepine ก็คือฉันปวดหัว อันนี้คำแรกค่ะคำที่สอง ถ้าจะบอกว่าฉันปวดหูนะคะ Øre øre ก็คือหู ถ้าสมมติว่าเราจะบอกว่า jeg har นะคะ jeg har แปลว่าฉันมีอาการนะคะ jeg har vondt i øret jeg har vondt i øret ก็คือฉันปวดหูปวดหูนะคะ ก็ปวดหูข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ทีนี้เราใช้คำว่า vondt i øret ก็คือปวดหู คำนี้มีอีกคำหนึ่งที่ใช้แทน เหมือนกันมีความหมายว่าปวดหูเจ็บที่หูเหมือนกันก็คือ øreverk øreverk ปวดหูคำว่า verk ก็คือการเจ็บการปวดนะคะ การเจ็บการปวด ก็คืออาการเจ็บปวด นอกจากว่าคำว่า vondt แล้วก็มีคำว่า verk ก็เราบอกว่าประโยคธรรมดาใช่ไหมคะ เราจะใช้คำว่า jeg har vondt i øret หรือว่าถ้าจะพูดเป็นประโยคที่ใช้คำนี้เราก็จะบอกว่า jeg har øreverk ก็ฉันปวดหูเจ็บหูเหมือนกันนะคะ แล้วทีนี้จะพูดถึงการ เจ็บฟันหรือว่าปวดฟันนะคะ ส่วนมากเราก็จะรู้อยู่แล้วว่า jeg har vondt i tanne jeg har vondt i tanne ก็คือฉันปวดฟัน แต่คำว่าปวดฟันหรือคำว่า vondt i tanne เราพูดอีกคำหนึ่งได้ว่า tannverk tannverk ก็คือ jeg har vondt i tanne หรือพูดอีกประโยคนึงแบบนี้นะคะว่า jeg har tannverk jeg har tannverk ไม่ได้เขียนเป็นรูปประโยคให้ดูนะคะ แต่ว่าพูดให้ดูนะคะ ก็ฟังๆแล้วก็ค่อยๆฝึกไปด้วยกันนะคะ และคำสุดท้ายที่นำมาฝากวันนี้ก็คือ ปวดท้องนะคะ ปวดท้อง ฉันปวดท้อง ปกติก็จะพูดว่า jeg har vondt i magen jeg har vondt i magen ฉันปวดท้อง ทีนี้คำว่า vondt i magen มีคำอีกคำหนึ่งที่ใช้แทนกันก็คือ mageknip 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 ก็คือ ปวดท้องนะคะ เจ็บท้อง ปวดท้องก็คือการปวดท้องนั่นแหละ แต่ส่วนมากถ้ายังจำไม่ได้นะคะ ถ้ายังจำไม่ได้ก็บอกว่า jeg har vondt i magen อันนี้ก็ใช้ได้ทั่วไปเลยนะคะ แต่ถ้าใครเริ่มฝึกประโยคนี้คล่องแล้ว ก็อยากให้ฝึก คำศัพท์คำว่า mageknip เหมือนกันนะคะ ก็จะได้คำศัพท์ได้ เพิ่มเติม จะได้ฝึกคำศัพท์ได้เรื่อยๆ จะได้รู้ว่าคนอื่นเขาพูดว่า mageknip อ๋อ vondt i magen ประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะคำสี่คำที่เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วย แล้วก็มีความหมายคล้ายกันใช้แทนกันได้ หวังว่าคลิปนี้คงจะไม่ยากจนเกินไปสำหรับคนที่เพิ่งเรียนใหม่ๆนะคะ ก็อยากให้เก็บสะสมความรู้ไปเรื่อยๆ เก็บสะสมคำศัพท์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ฝึกใช้ฝึกแต่งประโยค ฝึกนำมาใช้ ฝึกมาพูดนะคะ ถ้าเรามีคำศัพท์ มีคลังคำศัพท์เยอะๆในสมอง เวลาที่เราจะใช้มันก็จะสะดวกนะคะ หยิบได้เลย เหมือนร้านสะดวกซื้อนะคะ ถ้าเรา มีร้านเล็กๆนะคะ มีคำศัพท์ในคลังสมองเล็กๆ เวลาจะซื้อจะอะไร มันก็ไม่สะดวก ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่าในร้านนั้น เหมือนคลัง คำศัพท์ในหัวเราเหมือนกันค่ะ ถ้ามันมีเยอะนะคะ เก็บสะสมไว้ สะสมไว้ เราเข้าใจไว้ วันนี้อาจไม่ใช้ เราอาจจะลืม แต่บางวันที่เราต้องการใช้ สมองของเราจะเก่งมากนะคะ เขาจะคัดเลือกคำศัพท์ที่ถูกต้องให้เราได้ใช้อย่างดีที่สุดค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตาม หากใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วก็สนใจอยากเรียนภาษา Norsk ไปด้วยกัน ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ เพราะว่าจะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ครูลงให้ทุกๆวันค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ คนที่กำลังเรียนภาษานอร์ชแล้วก็คนที่เพิ่งย้ายมาอยู่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษานอร์ชแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Ha det!